มีคุณสุพิชาสอบถามเข้ามาบอกว่าเวลาไปโรงแรมมีการแจกแปรงสีฟัน ฟรีตามโรงแรมเวลาเราเข้าไปในโรงแรมแล้วในห้องน้ำเขาจะมีให้เราใช่ไหมคะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ อันนี้ผมชอบมากเลยนะ
แปรงยุ่ยมากค่ะ
<chuckles>
ถูไปทีเดียวก็ร่วงแล้ว น่าจะมีหน่วยงานควบคุมผลิตภัณฑ์
อ๋อ
มาตรฐานของแปรงเหล่านี้บ้างไหนๆพูดถึงเรื่องของแปรงสีฟัน เข้าเรื่องของแปรงสีฟันตามท้องตลาดเลยก็ดีเหมือนกันคุณหมอเพราะว่า
อืม
เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมง
โหเราคุยกันแป๊บเดียวเองนะฮะ
แป๊บเดียวเพราะว่าผมสนุกนะคะ
เวลาหมดแล้ว
ยาแปรงสีฟันตามท้องตลาดเดี๋ยวนี้ มีรูปทรงที่แปลก
อืม
แตกต่างไปจากเดิมอ้อมยกตัวอย่างนะคะก่อนเข้ารายการก็มีโอกาสเปิดให้คุณหมอดู แปรงสีฟันเกาหลี ด้ามยาวอย่างนี้เลยคุณผู้ชมยาวอย่างนี้เลยนะคะประมาณนิ้วชี้ของเรานิ้วนี้เลยนะคะขนแปรงเขาจะใส่มาเต็มอย่างนี้เลยยาวประมาณนี้ยังไม่นับตัวด้ามนะคะตัวด้ามก็จะยาวลงมาอีก ต่างจากแปรงสีฟันปกติทั่วไปที่มันก็จะแค่ประมาณนี้ใช่ไหมคะขนแปรงก็อยู่ประมาณนี้แต่แปรงสีฟันที่เดี๋ยวนี้มักจะเจอบ่อยๆคือแปรงสีฟันนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะมันจะยาวๆประมาณนี้ไม่รู้ว่ามีใครเคยซื้อมาใช้บ้างหรือยังและตัวด้ามเขาจะโค้งๆนิดนึงนะคะแต่ขนแปรงเนี่ยปกติ
อืม อ่าฮะ คงหน่อย
แบบนี้ใช้ได้ไหมคุณหมอ
ก่อนตอบคุณอ้อมเดี๋ยวผมขอตอบคุณผู้ชมท่านที่แล้วหน่อยนะ
ค่ะคุณสุพิชา
คือที่บอกว่าไปโรงแรมผมก็ชอบแกะของเขานะมาทดลองคุณภาพดู
อ่าอ่า ค่ะ
นะครับก็มีทั้งแข็งมากมีทั้งแบบ ขนแปรงหลุดยุ่ยอย่างที่บอกเนี่ยมี
อืมอืม
โดยปกติถ้าเป็นยาแปรงสีฟันที่ขายในเมืองไทยเนี่ยต้องขออนุญาต
ค่ะ
นะต้องมีการตรวจสอบโดยกระทรวงสาธารณสุข
อืม
นะแต่ถ้าเป็นแปรงแจกเนี่ยผมไม่แน่ใจอันนี้ขอบคุณมากเลยไม่เคยคิดประเด็นนี้มาก่อนเดี๋ยวต้องไปถามกับ เพื่อนที่อยู่ในสำนักทันตะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขดูว่าเอ๊ะแปรงที่แจกเนี่ยควบคุมคุณภาพไหม
ค่ะ ค่ะ คิดว่า
แต่แปรงที่ขาย
คิดว่าน่าจะเป็นแบบ
ในท้องตลาดเนี่ยคุมหมด
อืม
ยกเว้นแปรงที่เราซื้อตามตลาดนัด
อืม
ที่หรือแปรงที่ซื้อออนไลน์เนี่ยอันนี้เข้ามาโดยไม่ผ่านแน่ๆ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะคุมไม่ได้
อืมเพราะแปรงตามโรงแรมที่เขาแจกฟรีนี่บางโรงแรมเขาก็แจกดีนะคะบางที่เขาแจกดีนะคะหมายถึงว่าแบบตัวแปรงน่าใช้ทีเดียวเลยแต่บางที่เขาก็แจกโอ้โหใหญ่มากเลยทำไมให้มาใหญ่ขนาดนี้
นะครับ อ่า อ่าหรือบางที่ก็แข็งมากแล้วบางที่แป๊บเดียวร่วงแบบหลุดเป็นเส้นๆเลยก็มี
แข็งมากโอ้ แสดงว่าอยู่ที่ว่าเขาเลือกเกรดไหนมาถูกต้องไหมคะคุณหมอ
อืม อันนี้เดี๋ยวผม
มันคงจะมีหลายเกรด
รับเป็นการบ้านไปดูว่าจะมีหน่วยงานดูไหม
อืม ค่ะ
กลับมาที่คำถามคุณอ้อมเรื่อง แปรงเกาหลี
แปลงรูปทรงแปลกๆในสมัยนี้
<chuckles> เออ
มันยาวมากค่ะ
อันนี้เป็นแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความชอบนะครับผมอันที่หนึ่งก่อนนะแปรงสีฟันเนี่ยถ้าขนแปรงได้มาตรฐานขนแปรงที่เป็นไนลอนเป็น
อืม อืม
PBT คือขนแปรงที่เป็นที่เขาใช้กันทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยได้มาตรฐานเนี่ยก็สามารถเอาคราบจุลินทรีย์ออกได้
ค่ะ
ถ้าไม่แข็งเกินไป ถ้าแข็งเกินไปก็ทำให้ฟันสึกคอฟันสึกไปนะฮะขนแปรงมาตรฐานนี้ทำให้เอาคราบจุลินทรีย์ออกได้
อืม
คราวนี้ความยาวมันนะฮะว่าจะเท่านี้
ค่ะ
ถ้าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ก็จะนิดเดียวเองครับ เราหยิบมานึกว่าแปรงเด็ก เอ้าแปรงผู้ใหญ่เหรอเขานิดเดียว
ใช
ของไทยเท่านี้
่ๆๆญี่ปุ่นแปรงเล็กแปรงสั้น
ญี่ปุ่นเท่านี้ของไทยเท่านี้ของเกาหลีเท่านี้
อืม
แล้วแต่ความชอบฮะ
อืม
เพราะว่าถ้าบางคนก็อ๋ออีกประการหนึ่งก็ต้องดูที่หัวด้วยนะครับ
อืม
ถ้าสมมติมันยาวแล้วหัวมันเล็ก เข้าไปข้างในได้
เข้าไปถึงฟันกรามซี่ในอืม
โอเค ได้ แต่ถ้าหัวโตเข้าไม่ได้เงี้ยก็ไม่แนะนำ
อืม อืม
นะครับ ส่วนจะแค่นี้แค่นี้แค่นี้เนี่ยแล้วแต่ชอบ
ค่ะ
ผมมีอาจารย์ญี่ปุ่นเข้ามาเมืองไทยเนี่ยเขาก็ตกใจแปรงสีฟันบ้านเรา
อืม ทำไมคะ
ว่าทำไม
ยาว
ยาวขนาดนี้
แต่ความจริงถ้าเกิดดูแล้วก็ไม่ได้ยาวมากเออ
ถ้าเจอเกาหลีไปเขาน่าจะช็อก
<laughs> ของเกาหลีนี่แปรงทีน่าจะได้ประมาณ6ซี่ในคราวเดียว
ผม ส่วนตัวไม่เชื่อว่าเป็นแปรงเกาหลีนะครับ
ยาวมาก
เพราะตอนไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยไม่เห็น
อาจจะมาจากจีนใช่ไหมอืมแต่เขามาวางขายกันเขาก็บอกว่าแปรงเกาหลีแปรงเกาหลี
เพราะ ตอนไปเที่ยวเกาหลีไม่เห็นแปรงแบบนี้เลย ก็เลยยังแปลกใจอยู่
อืม ค่ะอ้อมเจอด้วยตัวเองจากที่ตลาดนัดออฟฟิศแถวๆออฟฟิศย่านออฟฟิศอ่ะเขาจะมีตลาดนัดเขาก็จะมีแปรงแบบนี้มาขายคนขายก็จะปักป้ายเลยแปรงเกาหลีแล้วเราก็เห็นรูปทรงว่าแบบไม่มันทำไมมันยาวจังเลยตัวแปรงยาวๆแบบใส่ขนมาเต็มเลย
อาจจะคล้ายๆขนมโตเกียวที่โตเกียวไม่มี
อืมนั่นสิ
ถูกไหมฮะ น่าจะประมาณนั้น
ค่ะ
เกาหลีคงไม่มีแปรงแบบนี้
ค่ะทีนี้พูดถึงแปรงนะคะอยากจะให้ทุกท่านตั้งข้อสังเกตที่ขนแปรงอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าแปรงต่อให้เป็นรูปทรงอะไรก็แล้วแต่ถ้าขนแปรงได้มาตรฐานมันจะสามารถขจัดคราบพลักหรือเศษอาหารสามารถซอกซอนเข้าไปในช่องว่างของฟันได้
อืม
แต่ทีนี้มันก็จะมีแปรงบางชนิดคุณหมอที่เขาก็จะโฆษณาว่าขนแปรงนุ่มพิเศษ อัดแน่นถึง
อ๋อ
20,000 เส้น
อ่าฮะ
เคยเห็นไหมคะที่แปรงมันจะนุ่มมากเลยแล้วขนแปรงเขาจะแน่นเรียงกันแน่นเลยเอามือจับแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันนิ่มแบบนิ่มมากแล้วขนเขาเส้นเล็กเส้นเล็กมากๆเลยแล้วเขาก็จะโฆษณาว่าแปรง
อืม
20,000 เส้น
อืม
แบบนี้ดีไหมคะ
ไม่ทำอันตรายเหงือกแปรงแล้วไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช้แล้วแบบ ไม่เจ็บเหงือก
อันนี้ผมซื้อมาใช้เรียบร้อยแล้วครับมาทดลองดูนะฮะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ปัญหาก็คือว่าพอมันนิ่มมากอะครับ
อืม
มันไม่สามารถเอา คราบจุลินทรีย์ออกได้
อืม
นะครับ เหมือนเราจะขัดห้องน้ำเราใช้ฟองน้ำอะไม่ใช้สกอตไบรท์อย่างเงี้ยมันไม่ออก
อ๋อ
นะพอแปรงนิ่มมากเนี่ยเวลาเราแปรงเอาคราบจุลินทรีย์ที่มันเกาะคอฟันเหนียวๆเงี้ยเราแปรงไม่ออก
ค่ะ อืม
นะพอแปรงเสร็จเนี่ยเราวางไว้เสร็จเนี่ย มันไม่แห้ง
เพราะว่ามันแน่นด้วยความที่ขนมันแน่นมาก
มันแน่นมากอะฮะมันไม่แห้งแล้วก็ในนั้นน่ะก็คือแหล่งสะสมเชื้อโรค
อืม
ในปากเรามีเชื้อโรคเยอะนะครับพอเราออกมาอยู่ในนี้แล้วมันก็เพิ่มจำนวนเพราะมันไม่แห้ง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ยังมีทันตแพทย์บางคนนะฮะใช้แปรง2อันเลยนะฮะ อันหนึ่งแปรงเช้าอันหนึ่งแปรงก่อนนอนเพื่อให้มันแห้ง
โอ้
อ่าฮะ
โอ้
หรือมีบางคนก็จะมีสินค้าแปลกๆเช่นที่แบบว่าที่แขวนแปรง UV เพื่อจะฆ่าเชื้อคือเราก็กังวลเรื่องคนนี้อยู่นะจริงๆถ้าแปรงแห้งพอนะฮะเราเว้นระยะให้มันแห้งพอได้เนี่ยก็ปลอดภัยแล้วก็คือมันก็เชื้อโรคไม่โตใน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
มันต้องมีความชื้นในมันถึงจะโตได้
อืม
ในแปรงที่ 20,000 เส้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากเพราะมันชื้
อืม
นตลอดเวลาเลยฮะชื้น 24 ชั่วโมง
อืมเข้าใจได้ค่ะเพราะมันแน่นมากเลยเส้นแปรงเขาแน่นมาก
แล้วก็ ไม่ช่วยเอาคราบจุลินทรีย์ไม่เอาคราบพลัคออกด้วยสรุป
เพราะว่ามันนิ่มเกินไปมันนุ่มเกิน
ใช่ฮะ สรุปแล้วไม่ได้ประโยชน์ใดๆเลยครับ
ใครที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้นะคะเปลี่ยนใหม่ดีกว่าไปใช้ที่
ผมเดาว่าซื้อมาใช้ครั้งเดียวแล้วไม่ซื้ออีก
อืม
ปัญหาอยู่ที่คนที่ดูโฆษณาครับว่าเห็นตัวเนี้ยโผล่มาเนี่ยเขาน่าจะหลอกคน
ค่ะ ที่ยังไม่เคยใช้เลยอยากลองสัมผัสดูซิว่า 20,000 เส้นเนี่ยเป็นยังไง
ไม่เคยใช้ ใช่ใช่ แต่คนที่ใช้แล้วเนี่ยรับประกันว่าไม่ซื้อแน่ครับเพราะแปรงไงก็ไม่สะอาด
อืม อืมเราจะรู้สึกได้นะคะเวลาเราแปรงไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาลิ้นลองดุนฟันดูซิมันยังมีคราบพลักยังมีความสากลิ้นอยู่เลยแสดงว่าคราบมันไม่ได้ออกไปเลย
อ่ามันไม่สะอาดใช่ใช่ใช่ อืม อืม
นะคะ พูดถึงเรื่องแปรงก็มีข้อแนะนำต่างๆที่คุณหมอฝากไว้นะคะสำหรับแปรงสีฟันรูปตัวยู
อันนี้ในเด็ก
เดี๋ยวนี้ก็มีในตลาด
ในเด็กใช่ครับ
เขาจะทำมาเป็นรูปตัวยูเลยสำหรับขายให้กับเด็กตรงนี้
ใช่ครับใส่
ดีหรือไม่ดีหรือยังไง
เข้าไปแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาอะไรเงี้ยแล้วก็ดึงออกมาอะไรเงี้ยฮะ
อ่า ค่ะ
เออ ไม่ช่วยทำความสะอาดครับ คือแปรงฟันเนี่ยผมเรียนท่านผู้ฟังครับแปรงฟันเป็นงานประณีต
อืม
ประณีตหมายความว่าเรามีแปรงแล้วเราก็ตรงนี้นะขยับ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 ปัด
ค่ะ
พอทำครบรอบ3รอบขยับมามุมนี้นะมานี้มานี้มีไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันเป็นความประณีตในการที่จะดูแล
อืม
สุขภาพฟันแต่ตัวนั้นเนี่ยก็คือ
อืม
เป็นทั้งถาดใส่เข้าไปแล้วโยกไปโยกมา
ค่ะ ค่ะมันไม่ได้เข้าซอกสิอย่างเงี้ย
ตำแห น่งนี้ถูกบ้างไม่ถูกฟันบ้างไม่เข้าซอกฟันบ้างแล้วก็ดึงออกมาแล้วจบแล้ว
อืม อืม
ครับไม่ได้ช่วยเอาคราบจุลินทรีย์ที่อยู่ในขอบเหงือกที่อยู่ที่ซอกฟันออก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนซื้อแปรงสีฟันรูปตัวยูมาให้ลูกหลานท่านใช้ ลูกหลานท่านก็จะอาจจะมีปัญหาเรื่องของฟันผุตามซอกฟันตามมาเพราะว่ามันไม่เข้าซอกฟันถูกต้องไหมคะเพราะว่าแปรงสีฟันรูปตัวยูเขาก็จะมีขนแปรงสองแถวหน้าหลังแล้วเขาก็จะล็อกมาเป็นรูปตัวยูเด็กก็คือคาบไว้อย่างนี้เลยแล้วก็โยก
อ่าฮะ แล้วก็โยกไปโยก
แค่นี้มันไม่มีการบิดเข้าซอกเหมือนที่เราใช้ข้อมือในการบิด
อ่าฮะ แล้วขนแปรงก็ไม่ได้เข้าไปในซอกฟัน
เพราะฉะนั้นจะมีปัญหาเรื่องของฟันผุตามซอก
เด็กก็อาจจะรู้สึกสนุกมันเหมือนเอาไปโยกเล่นแต่ฟันไม่สะอาดเป้าหมายเราอยากให้ฟันสะอาดอยากได้ฟลูออไรด์
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราบีบยาสีฟันไม่ถูกด้วยครับว่าควรจะบีบยังไง
เออใช่คุณหมอเพราะมันยาวตลอดทั้งแนวเลย
มันโค้งยาวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้าคุณแม่คนไหนเนี่ยบีบยาวหมดเลยนะทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ใส่ให้เด็กเนี่ยแล้วเด็กกลืนยาสีฟันตรงนี้ก็อันตราย
อืม อื
เราจะบีบยาสีฟันไม่ได้เลยครับเพราะเรา
ค่ะ
ตอนนี้เด็กถ้าเด็กต่ำกว่า3ขวบเราบีบเท่าเม็ดข้าวสาร
อ๋อมันมีหลักเกณฑ์อยู่ใช่ไหมคุณหมอ
3 ถึง 6ขวบเราบีบเท่าเม็ดข้าวโพดแล้ว6ขวบขึ้นไปเราบีบได้เยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นแปรงตัวอยู่เนี่ยเวลาเราบีบเนี่ยจะบีบแบบ
มันเยอะอ่ะมันปริมาณมันต้องเยอะอยู่แล้วเพราะต้องเยอะอยู่แล้วเพราะว่าจำแปลงมันเยอะ
ไม่ เยอะมากเยอะมาก แล้วถ้ายิ่งเป็นเด็กเล็กๆเลยเด็กสัก2ขวบ3ขวบเนี่ยเด็กแปรงแบบนี้เด็กกลืนหมดเลยนะครับ
อื
เด็กยังควบคุมการกลืนได้เด็กกลืนยาสีฟันหมดเลยจะ
ม